ลองจินตนาการดูนะครับว่าประเทศที่ไม่มีน้ำมัน ไม่มีประชากรจำนวนมาก ไม่มีตลาดภายในขนาดใหญ่ ไม่ได้มีบริษัทเทคโนโลยียักษ์แบบอเมริกา ไม่ได้ผลิตของถูกแข่งกับจีน แต่กลับเป็นประเทศที่คนทั้งโลกเอาเงินไปฝาก เศรษฐีระดับโลกเลือกไปอยู่ ค่าเงินแข็งจนคนทั้งโลกปวดหัว GDP ต่อหัวติดอันดับต้นๆของโลกมานานหลายสิบปี ประเทศนั้นคือ Switzerland คำถามคือทำไมประเทศที่โตช้า ไม่เร่ง ไม่หวือหวา ไม่โชว์ตัว ถึงได้รวยกว่าประเทศที่วิ่งสุดชีวิต ในวันนี้เราจะมาคุยกันในสิ่งที่ไม่มีใครเล่าในตำราเศรษฐศาสตร์ ไม่ใช่คำตอบที่สวยหรูแบบทั่วไป แต่คือโครงสร้างทางความคิดที่ทำให้ประเทศนี้รวยแบบยั่งยืน และเราเองจะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากเรื่องนี้ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ และอย่างเช่นเคยครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาไม่อยากฟังยาวๆ สามารถเลื่อนไปฟังสรุปของคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับใครที่มีเวลาไปลุยกันเลยดีกว่า ถ้าคุณดูตัวเลข GDP growth Switzerland ไม่ใช่ประเทศที่โตเร็ว บางปีโตแค่ 1% 1.5%หรือบางปีก็ต่ำกว่านั้น ถ้าเอาไปเทียบกับจีน อินเดีย เวียดนาม หรือแม้แต่ประเทศกำลังพัฒนา Switzerland ดูน่าเบื่อมาก แต่ประเด็นคือเขาไม่เคยแข่งเรื่องความเร็ว ข้อมูลล่าสุดปี 2025 จากสำนักงานสถิติแห่งชาติ Switzerland FSO ระบุว่าประชากรมีจำนวนประมาณ 9,51,000 คน GDP per capita จากรายงานของ IMF และธนาคารโลก World Bank ปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 17,135 ดอลลาร์สหรัฐ Switzerland แข่งแค่เรื่องเดียว คือความมั่นคงในระยะยาว ประเทศนี้ไม่ถามว่าปีนี้จะโตเท่าไหร่ แต่ถามว่าอีก 30-50 ปี เรายังยืนอยู่ได้อย่างมั่นคงไหม หลายประเทศเลือกที่จะโตเร็ว เพราะกล้าเสี่ยง กู้เงินมาลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจอัดงบ ผลที่ตามมาคือต้องใช้หนี้ในอนาคต แต่ Switzerland ทำตรงกันข้าม สิ่งที่คนไม่ค่อยพูดคือ Switzerland เป็นประเทศที่เกลียดความเสี่ยงเชิงระบบ หนี้สาธารณะต่ำ งบประมาณรัฐคุมเข้ม ธนาคารกลางไม่พิมพ์เงินพร่ำเพรื่อ เขาเชื่อว่าถ้าระบบไม่พัง ความมั่งคั่งจะค่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ เอง เหมือนกับคนที่ไม่รวยเร็ว แต่ไม่เคยจน ระบบธนาคารของ Switzerland ทรงพลังมาก นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึง 1. ประวัติศาสตร์การเงินของสวิส ย้อนกลับไปศตวรรษที่ 18-19 Switzerland เลือกเป็นกลางในทุกสงคราม ในขณะที่ยุโรปเผชิญสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 เมืองอื่นถูกทิ้งระเบิด Switzerland ปลอดภัย เงินทองจากทั่วยุโรปไหลเข้ามาหลบภัยที่นี่ 2. กฎหมายความลับทางการเงิน Bank Secrecy ปี 1934 Switzerland ออกกฎหมาย Banking Act of 1934 ห้ามธนาคารเปิดเผยข้อมูลลูกค้า ผู้ฝ่าฝืนต้องติดคุก สร้างความไว้วางใจให้คนรวยทั่วโลก ผลที่ตามมาเงินจากทั่วโลกไหลเข้ามาฝากที่ Switzerland ธนาคารสวิสจัดการทรัพย์สินมูลค่ากว่า 2.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เกือบ1ใน 4 ของเงินข้ามชาติทั้งหมดในโลก 3. ธนาคารที่มีชื่อเสียง UBS ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดใน Switzerland Credit Suisse แม้จะมีปัญหาและถูกควบรวม แต่เคยทรงพลังมาก ธนาคารเอกชนนับร้อย ธนาคารเหล่านี้ไม่ได้แค่เก็บเงิน แต่บริหารทรัพย์สิน wealth management ให้คำปรึกษาภาษี ซื้อขายหุ้น พันธบัตร ทองคำ สร้างผลิตภัณฑ์การเงินที่ซับซ้อน 4. รายได้จากการเงิน ภาคการเงินสร้างรายได้ให้ Switzerland ประมาณ 9-10%ของ GDP จ้างงานกว่า 250,000 คน เป็นงานที่จ่ายเงินเดือนสูง แต่ที่สำคัญคือเงินที่เข้ามาถูกนำไปลงทุนในประเทศ สร้างความมั่งคั่งแบบทบต้นต่อไปอีก คำถามสำคัญมากคือ ทำไมเวลามีวิกฤตเงินถึงหนีไป Switzerland คำตอบสั้นๆ คือความไว้ใจ แต่ความไว้ใจนี้ไม่ได้เกิดจากโฆษณา มันสะสมมานานกว่า100ปี 1. ความเป็นกลาง ไม่เข้าข้างใคร ไม่ทำสงคราม ไม่เล่นการเมืองโลกแรงๆ นักลงทุนรู้สึกว่าเงินของฉันจะไม่โดนลากไปตายในสงครามใคร 2. ระบบกฎหมาย กฎหมายชัด ศาลเชื่อถือได้ รัฐไม่ยึดทรัพย์มั่ว 3. ระบบธนาคาร Switzerland ไม่ใช่แค่เก็บเงินเก่ง แต่เก็บความลับเก่ง แม้ปัจจุบันจะโปร่งใสมากขึ้น แต่ DNA ของระบบคือปกป้องทรัพย์สินลูกค้า หลายคนคิดว่า ค่าเงินแข็งเท่ากับส่งออกลำบาก และจะทำให้เศรษฐกิจพัง แต่ Switzerland พิสูจน์ว่าค่าเงินแข็งไม่ใช่ปัญหา ถ้าหากคุณขายของที่ไม่มีใครแทนได้ แล้ว Switzerland ส่งออกอะไรบ้าง ยา เครื่องมือแพทย์ เทคโนโลยีเฉพาะทาง นาฬิกาหรู เคมีภัณฑ์ขั้นสูง ของพวกนี้ไม่แข่งด้านราคาถูก แต่แข่งเรื่องคุณภาพและความน่าเชื่อถือ คนซื้อไม่ถามว่าถูกไหม แต่ถามว่าดีที่สุดหรือเปล่า เรามาดูอุตสาหกรรมที่แท้จริงของ Switzerland กันบ้างดีกว่า อย่างที่เรารู้กันไปแล้วว่า Switzerland ไม่ได้รวยแค่เรื่องธนาคาร แต่มีอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งมาก 1. อุตสาหกรรมนาฬิกา ทำไมนาฬิกาสวิสถึงมีค่า ไม่ใช่เพราะบอกเวลาได้แม่นยำ นาฬิกาควอตซ์ถูกกว่าแม่นกว่า แต่เพราะฝีมือช่างระดับศิลปะ ประเพณี Heritage มากกว่า 200 ปี การผลิตแบบ Limited Edition แบรนด์ดัง Rolex Patek Philippe Audemars Piguet ตัวเลขที่น่าสนใจ ส่งออกนาฬิกามูลค่ากว่า 22,000 ล้านฟรังก์สวิสต่อปี นาฬิกาสวิสเฉลี่ยราคาตัวละกว่า 800 ดอลลาร์ บางรุ่นขายได้หลายล้านบาท นี่คือ High Margin Business ต้นทุนไม่สูงมาก แต่ขายได้ราคาดี 2. อุตสาหกรรมยา Switzerland มีบริษัทยาระดับโลก Novartis บริษัทยาใหญ่อันดับต้นๆของโลก Roche ผู้นำด้านยาชีววิทยาและการวินิจฉัยโรค ทำไมอุตสาหกรรมนี้ทำกำไร ค่า R&D สูง แต่เมื่อค้นพบยาแล้วกำไรมหาศาล สิทธิบัตรคุ้มครอง โรคบางอย่างต้องพึ่งยานั้นตลอดชีวิต ภาคยาสร้างรายได้ประมาณ 5-6%ของ GDP 3 อุตสาหกรรมอาหาร Nestle บริษัทอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก Lindt ช็อกโกแลตระดับพรีเมียม Nestle เพียงบริษัทเดียวมีรายได้ปีละกว่า 90,000 ล้านฟรังก์สวิส 4. กลยุทธ์เบื้องหลัง High Value Low Volume Switzerland ไม่แข่งด้วยปริมาณ แต่แข่งด้วยคุณภาพและมูลค่า ไม่ทำสินค้าราคาถูก mass production เน้นสินค้าพรีเมียม นวัตกรรมสูง กำไรต่อหน่วยสูงมาก นี่คือเหตุผลที่เศรษฐกิจไม่ต้องโตเร็ว แต่คุณภาพชีวิตดีสุดๆ เงินเดือนสวิสสูงจริง แต่สิ่งที่คนไม่ค่อยพูดคือ คนสวิสใช้ชีวิตแบบไม่อวด ไม่ชอบเป็นหนี้ ไม่ชอบโชว์ ไม่เน้นบริโภคเกินจำเป็น วัฒนธรรมคือเก็บก่อนใช้ทีหลัง ไม่ใช่ ใช้ก่อน ผ่อนทีหลัง นี่คือเหตุผลที่ความมั่งคั่งไม่รั่วไหล หลายประเทศรายได้เข้าเยอะแต่ไหลออกเร็ว Switzerland รายได้เข้าแล้วอยู่ต่อยาวๆไปเลย ต่อมาเรามาดูระบบภาษีและนโยบายที่ชาญฉลาดของ Switzerland กันบ้างดีกว่าครับ 1. ภาษีต่ำแต่มีประสิทธิภาพ Switzerland มีระบบภาษีที่น่าสนใจคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเฉลี่ย 20-30%ต่ำกว่ายุโรปหลายประเทศ ภาษีนิติบุคคลบางรัฐต่ำถึง 11-12%ไม่มีภาษีมรดกในหลายรัฐ แต่รัฐบาลก็ยังมีเงินเพราะฐานภาษีกว้าง ทุกคนจ่าย VAT ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7.7%การจัดเก็บที่โปร่งใสและเข้มงวด 2. ดึงดูดบริษัทข้ามชาติ ด้วยภาษีต่ำ บริษัทต่างชาติหลั่งไหลมาตั้งสำนักงานใหญ่ Google Facebook มีสำนักงานที่นี่ บริษัทค้าสินค้าโภคภัณฑ์ Commodity Trading หลายแห่ง บริษัทยา บริษัทเทคโนโลยี ผลประโยชน์คือภาษีนิติบุคคลแม้เปอร์เซ็นต์ต่ำแต่จำนวนมาก การจ้างงานคนท้องถิ่นที่เงินเดือนสูง การใช้จ่ายในประเทศ 3. กฎหมายแรงงาน เงินเดือนขั้นต่ำไม่มีในระดับประเทศ แต่มีในบางรัฐ เช่น จีนีวา 23 ฟรังก์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ 800 บาท สหภาพแรงงานแข็งแกร่ง เจรจาต่อรองได้ ทำงาน 40-42 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วันหยุดพักร้อน 4-5 สัปดาห์ต่อปี ผลคือคนงานมีกำลังซื้อสูง เศรษฐกิจหมุนเวียนได้ดี 4. ลงทุนด้านการศึกษา Switzerland ลงทุนในการศึกษาสูง มีระบบ Dual Education เรียนทฤษฎีบวกฝึกงาน ETH Zurich และ EPFL ติดอันดับท็อป 20 มหาวิทยาลัยโลก เน้นทักษะเฉพาะทางและนวัตกรรม ส่งผลให้แรงงานมีทักษะสูง ผลิตสินค้าคุณภาพสูง ก็รับเงินเดือนสูง ๆ ไปเลยสิครับ Switzerland ไม่ได้มีผู้นำที่หวือหวา ไม่มีนโยบายประชานิยมแรงๆ แต่มีระบบที่เรียกว่า direct democracy ประชาชนโหวตในเรื่องสำคัญจริง ๆ ทำให้รัฐบาลทำอะไรบ้าๆได้ยาก ใช้เงินมั่วๆ ก็ทำไม่ได้ การเมืองอาจไม่มัน แต่เศรษฐกิจไม่หลุดโค้งอย่างแน่นอน เสถียรภาพทางการเมืองและสังคมของ Switzerland เป็นอย่างไร นี่เลยครับ 1. ระบบการเมืองที่เป็นกลาง Switzerland เป็นกลางมากกว่า 200 ปี ไม่เข้าร่วมสงครามโลก ไม่เป็นสมาชิก EU แม้จะอยู่ใจกลางยุโรป ประโยชน์ไม่ต้องใช้งบประมาณทหารมหาศาล ไม่มีความเสี่ยงจากสงคราม เป็นสถานที่เจรจาสันติภาพระดับโลก เจนีวา 2. ระบบ Direct Democracy ประชาชนมีอำนาจสูงสุด ลงประชามติเรื่องสำคัญ ประชาชนเสนอกฎหมายได้ รัฐบาลเป็นแค่ผู้บริหาร ทำให้ระบบมีความโปร่งใส นโยบายสอดคล้องกับประชาชน การทุจริตต่ำมาก 3. ความหลากหลายทางวัฒนธรรม Switzerland มี 4 ภาษาที่ใช้ในราชการ เยอรมัน 63%ฝรั่งเศส 23%อิตาลี 8%โรแมนช์ 0.5%แต่อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบเพราะระบบสหพันธรัฐ Federal ให้อิสระแต่ละรัฐ เคารพความแตกต่าง ภูมิใจในความเป็นสวิสมากกว่าเชื้อชาติ 4. ระบบสวัสดิการที่สมดุล ไม่ใช่สวัสดิการแบบเต็มรูปแบบอย่างนอร์เวย์ แต่มีประกันสังคม ประกันสุขภาพถ้วนหน้า ระบบเกษียณที่มั่นคง ช่วยเหลือผู้ว่างงาน จุดสมดุลคือให้ความช่วยเหลือแต่ไม่สร้างภาระหนักให้กับประเทศ เรื่องที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเกี่ยวกับ Switzerland 1. ด้านมืดของระบบการเงิน ธนาคารสวิสไม่ได้สะอาดไปหมดซะทุกอย่าง ปัญหาในอดีตอย่างเช่น การรับฝากเงินจากนาซีในสงครามโลกครั้งที่ 2 ช่วยคนทุจริตฟอกเงิน ช่วยเลี่ยงภาษีให้คนรวยทั่วโลก แรงกดดันจากต่างประเทศ สหรัฐอเมริกาบังคับให้เปิดเผยข้อมูลบัญชีคนอเมริกัน FATCA OECD บีบให้ยกเลิกระบบปกปิดข้อมูล ปี 2018 ยกเลิกกฎหมาย Bank Secrecy ตามแรงกดดัน ปัจจุบันโปร่งใสมากขึ้น แต่ชื่อเสียงยังอยู่ 2. ค่าครองชีพที่สูงมาก แม้รายได้จะสูง แต่ราคาอาหารแพงกว่าเพื่อนบ้าน 50-70%ค่าเช่าบ้านในเมืองใหญ่มหาศาล สาเหตุก็เพราะค่าเงินฟรังก์สวิสแข็งค่า เงินเดือนสูงทำต้นทุนแพง ปกป้องเกษตรกรท้องถิ่นด้วยภาษีนำเข้า ผลคือนักท่องเที่ยวรู้สึกแพง แต่คนท้องถิ่นสามารถอยู่ได้ 3. ความยากลำบากของคนต่างชาติ หางานทำยาก ต้องมีทักษะสูงมาก ภาษา 4. ภาษาเป็นอุปสรรค ค่าใช้จ่ายสูง ถ้าไม่มีงานดี การได้สัญชาติยากมาก อยู่ครบ 10 ปี บวกสอบภาษา บวกผ่านมาตรฐานต่างๆ 4. ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม แม้ Switzerland จะดูสะอาด แต่ carbon footprint per capita สูง ขยะอิเล็กทรอนิกส์มาก พึ่งพาการนำเข้าอาหารและพลังงาน กำลังปรับตัวแต่ยังมีความท้าทาย Switzerland สอนเราว่าความรวยที่แท้จริงไม่ได้มาจากความเร็ว แต่มาจากการไม่ทำลายตัวเอง ไม่ทำลายการเงิน ไม่ทำลายสังคม ไม่ทำลายความเชื่อมั่น ส่วนประเทศที่โตเร็วมากมักมีราคาที่ต้องจ่ายในอนาคต แต่ประเทศที่โตช้าอาจอยู่รอดได้ดีและยาวนานกว่าก็เป็นได้ Switzerland ประเทศที่รวยเพราะไม่รีบ Switzerland ไม่ใช่ประเทศที่เศรษฐกิจโตเร็ว ตัวเลข GDP growth ส่วนใหญ่แค่ 1-2%ต่อปี บางปียังต่ำกว่านั้น ถ้าเทียบกับจีน อินเดีย หรือประเทศกำลังพัฒนา Switzerland ดูน่าเบื่อมาก แต่สิ่งที่ทำให้ประเทศนี้แตกต่างคือ เขาไม่เคยแข่งเรื่องความเร็ว เขาแข่งแค่เรื่องเดียวคือความมั่นคงในระยะยาว วันนี้ Switzerland มีประชากรประมาณ 9 ล้านคน แต่ GDP ต่อหัวสูงกว่า 100,000 ดอลลาร์ คำถามของประเทศนี้ไม่ใช่ ปีนี้จะโตเท่าไหร่ แต่คืออีก 30-50 ปีเรายังยืนอยู่ได้ไหม 1. ประเทศที่ไม่ชอบความเสี่ยง Switzerland เป็นประเทศที่เกลียดความเสี่ยงเชิงระบบ หนี้สาธารณะต่ำ งบประมาณรัฐคุมเข้ม ธนาคารกลางไม่พิมพ์เงินพร่ำเพรื่อ แนวคิดคือถ้าระบบไม่พัง ความมั่งคั่งจะค่อยๆสะสมเอง เหมือนคนที่ไม่รวยเร็ว แต่ไม่เคยจน 2. ระบบธนาคารคือหัวใจของประเทศ Switzerland กลายเป็นศูนย์กลางการเงินโลกจาก 3 เหตุผลหลัก 1. ความเป็นกลาง ไม่เข้าร่วมสงคราม เงินจากยุโรปไหลเข้ามาหลบภัย 2. กฎหมายความลับทางการเงินในอดีตทำให้คนรวยทั่วโลกไว้ใจ ปัจจุบันแม้จะโปร่งใสมากขึ้น แต่ชื่อเสียงยังอยู่ 3. ธนาคารไม่ได้แค่เก็บเงิน แต่บริหารความมั่งคั่ง ให้คำปรึกษาการลงทุนและภาษี วันนี้ Switzerland ดูแลเงินข้ามชาติกว่า 2.4 ล้านล้านดอลลาร์ คิดเป็นเกือบ 1 ใน 4 ของเงินข้ามชาติทั่วโลก 3. ทำไมเงินหนีวิกฤตมาที่ Switzerland คำตอบคือ ความไว้ใจ ความเป็นกลางทางการเมือง ระบบกฎหมายที่เชื่อถือได้ รัฐไม่ยึดทรัพย์มั่ว ธนาคารมี DNA ของการปกป้องทรัพย์สิน เงินจึงไหลเข้าทุกครั้งที่โลกปั่นป่วน 4. ค่าเงินแข็งแต่ไม่พัง หลายประเทศกลัวค่าเงินแข็งเพราะส่งออกยาก แต่ Switzerland ขายของที่ไม่มีใครแทนได้ ยา เครื่องมือแพทย์ เทคโนโลยีเฉพาะทาง นาฬิกาหรู เคมีภัณฑ์ขั้นสูง ลูกค้าไม่ถามว่าถูกไหม แต่ถามว่าดีที่สุดหรือเปล่า นี่คือกลยุทธ์ High Value Low Volume ไม่แข่งปริมาณ แต่แข่งคุณภาพ กำไรต่อหน่วยสูง แม้เศรษฐกิจไม่ต้องโตเร็ว 5. คนสวิสไม่ได้รวยเพราะเงินเดือนอย่างเดียว คนสวิสมีวัฒนธรรมไม่อวด ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ชอบเป็นหนี้ เก็บก่อนใช้ทีหลัง หลายประเทศรายได้เข้าเร็วแต่ไหลออกเร็ว Switzerland รายได้เข้าแล้วอยู่ต่อ 6. นโยบายภาษีและการเมืองที่น่าเบื่อ ภาษีไม่สูงเกินแต่เก็บได้จริง ดึงดูดบริษัทข้ามชาติ ลงทุนการศึกษาและแรงงานทักษะสูง การเมืองไม่มีผู้นำหวือหวา แต่มี direct democracy ประชาชนโหวตเรื่องสำคัญ ทำให้รัฐบาลใช้เงินมั่วได้ยาก เศรษฐกิจจึงไม่หลุดโค้ง 7. Switzerland ไม่สมบูรณ์แบบ มีด้านมืดทางการเงินในอดีต ค่าครองชีพสูงมาก คนต่างชาติใช้ชีวิตยาก มีปัญหาสิ่งแวดล้อมบางด้าน แต่ประเทศนี้ยอมรับต้นทุนเหล่านั้นเพื่อแลกกับเสถียรภาพระยะยาว บทเรียนสุดท้าย Switzerland สอนเราว่า ความรวยที่แท้จริงไม่ได้มาจากความเร็ว แต่มาจากการไม่ทำลายตัวเอง ไม่ทำลายการเงิน ไม่ทำลายสังคม ไม่ทำลายความเชื่อมั่น ประเทศที่โตเร็วอาจดูสวยงามในระยะสั้น แต่ประเทศที่โตช้าอาจเป็นประเทศที่อยู่รอดได้นานที่สุด และบางที นี่อาจไม่ใช่บทเรียนสำหรับประเทศเท่านั้น แต่เป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของเราทุกคนเช่นกัน
มาดู Comment of the Day กันครับ
Switzerland ไม่ใช่ประเทศที่สมบูรณ์แบบ ค่าครองชีพสูง ภาษีไม่ได้ต่ำ ชีวิตประจำวันก็ไม่ได้หวือหวาเหมือนมหานครการเงินอื่น เศรษฐกิจไม่ได้โตเร็วแบบประเทศเกิดใหม่ และแทบไม่มีเรื่องใหญ่ให้ตื่นเต้น แต่สิ่งที่ Switzerland ทำได้ดีอย่างสม่ำเสมอคือไม่รีบ ไม่เสี่ยงเกินจำเป็น และไม่แลกอนาคตกับผลลัพธ์ระยะสั้น ประเทศนี้เลือกสร้างระบบที่มั่นคง ธนาคารเน้นความน่าเชื่อถือมากกว่ากำไรฉาบฉวย ภาคอุตสาหกรรมเน้นคุณภาพและความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง นโยบายการเงินเน้นความระมัดระวังมากกว่าการกระตุ้นแรงๆ ทุกอย่างอาจดูช้า แต่ช้านั้นคือช้าที่ควบคุมได้ ผลลัพธ์คือความมั่งคั่งที่สะสมมาเป็นสิบสิบปี ความเชื่อมั่นจากคนทั่วโลก และความเสี่ยงจากวิกฤตใหญ่ที่ต่ำกว่าประเทศส่วนใหญ่ และนี่แหละคือบทเรียนที่ลึกกว่าระดับประเทศในชีวิตของเราเอง การไม่หวือหวาไม่ได้แปลว่าล้มเหลว การโตช้าไม่ได้แปลว่าไปไม่ถึง บางครั้งการเลือกเส้นทางที่มั่นคง การออมสม่ำเสมอ การลงทุนที่เข้าใจความเสี่ยง การสร้างทักษะลึกๆ มากกว่าการไล่ตามกระแส อาจไม่ได้ทำให้ชีวิตตื่นเต้นทุกวัน แต่มีโอกาสสูงกว่าที่จะทำให้ชีวิตไม่พังในวันที่โลกผันผวน Switzerland สอนเราว่าความรวยที่ยั่งยืนไม่จำเป็นต้องมาพร้อมความเร้าใจ และชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องรีบ แค่ต้องมั่นคงและไปให้ถูกทาง
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ